สวัสดีครับมากินข้าวนำกันครับพี่น้อง
กับครัวคำมอดมื้อนี้พี่น้องจ๋า
อย่าพึ่งค่ะ
กับครัวคำมอดมื้อนี้จ้ะ
กินข้าว ด้วยกันวันนี้ หน่อไม้ต้ม น้ำพริกกะปิ
จ้ะนะพี่น้องกินข้าวกับคำมอดค่ะ
อืม
กับเตยกับลูกๆกับพี่น้องกินข้าวกับง่ายๆกันค่ะ ไข่เจียวไข่เจียวฝีมือพี่เต้ยแซ่บ
ไข่เจียว วันนี้ลืมไปเก็บไอ้ อะไรวะ ผักขาไหม
ชะอม
ผักชะอม
แม่น
มาทอดไส้อันนั้นแล้วก็กินกับน้ำพริกกะปิ
มันนั่น ขาเฮ็ดเจ้าขาเฮ็ดนั่นหลายๆอย่างข้อยก็ต้มหน่อไม้ต้มหยังเนาะก็เฮ็ดหลายๆอย่าง
อืม
ก็เลยลืมคาวพี่น้อง
ต้มหมูเพิ่งเฮ็ดมื้อนี้ยังบ่ทันได้เปิด อันนี้เอาไว้เป็นตัวอย่าง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าตินี่
ครับผม
แม่น
ห่วย
พี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไข่เจียวฝีมือพี่เต้ยพี่น้องจ๋า
ค่ำมากกะ เงียบสงบพี่น้องได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดจิหล่อ ห่าลางมื้อมีฮอดได้ยินเสียงกบ
เสียงอึ่ง
เสียงกบก็มีเสียงอึ่งก็มี มื้อนี้กินข้าวดึกแหน่จักหน่อยโอ้ จักทุ่มสิสามทุ่มละ
หือ
ใกล้สิสามทุ่มแล้วบ่หึ
แม่นบ่
อีกสิบห้านาที สารวนอยู่ในกับรถนั่นแหละมื้อนี้พี่น้องเข้าไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ผม จริงๆผมเฮ็ดเองทำเองเด้รถคันนี้ หมายถึงว่าที่หลับที่นอนนะนะ ไปซื้ออัน ตู้ทึบเพิ่นมาแล้วก็ มันเป็นของสี่ประตูใส่สี่ประตูได้
ตู้ ตู้ทึบก็ซื้ออยู่ร้านนี้เด้ที่น้องมิวเฮ็ดงานอยู่นะ ผ่อนเพิ่นเอาดอกพี่น้องผ่อน
ร้านยังล่ะร้าน
รวมเจริญอะไหล่ยนต์
อะไรนะ
รวมเจริญอะไหล่ยนต์
อืม อืม ถึกเม็ดบักนาวขมดิวเลยป่ะ หน่อไม้ต้มกับไอ้ น้ำพริกกะปิ เข้ากันดี
หน่อไม้นี่เอามาจากเอ่อ
มาจากบ้านคุณนายเปียว
เอาบ้านพี่เปียวเนาะไป อ่าร้อยเอ็ด อืมเอามาจากร้อยเอ็ดค่ะ
จังหวัดอำเภอหนองพอก อืม จืด
แบ่งปันพี่น้องเพิ่นไปกินนำ
บ่หืนบ่ขม
แบ่งปันพี่น้องเพิ่นไปกินนำด้วยนะเพิ่นเอามาให้หลายหลาย
เอามาให้หลายแบ่งเพิ่นกิน
เตยต้มบ่โดนเนี่ยเตยต้มแป๊บเดียว
กะปิมันบ่ได้ว่ะ กะปิมันจะออกขมๆ
แม่นบักนาวหวา
บ่แม่น ก็กะปิตัวนี้ ที่ซื้อมาบ่ได้
กะที่เจ้าซื้อมา
ถ้ากะปิมันต้องเป็นกะปิพวกกะปิตาเรือใบ
แม่นบ่กะปินี่ที่เจ้าซื้อมาเลยเนี่ยกระปุก
กับกะปิอะไรนะ ตากุ้งอะไรพวกเนี้ยที่มัน
กุ้งไทยดิเหรอ หรือแม่นบ่
อืมมันจะแซ่บ
อันนี้กะปิที่เจ้าซื้อมาน่ะมีกระปุกเดียว
อันนี้เป็น เป็นกะปิอ่า คือมันนานแล้วนะไม่ใช่อะไรคือมันก็อร่อยแหละแต่ว่ากระปุกใหญ่ๆบ่บ่มีตาบ่มีโลโก้
แม่นแม่นแม่นจ้ะ กับกะปิใต้ที่ร้านนั่นน่ะ
อืม
ที่เขาซื้อมาจากร้านอาหารใต้น่ะ
มันไม่มีโลโก้แต่ว่า มันนานแล้วด้วยหลายเดือนแล้วด้วยมันก็เลยออก สีก็จะเป็น
อืม
สีคล้ำๆ
ดีที่มันยังมีกะปิติดตู้
โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้อง อ่าเปิดพัดลม
เพิ่นพาลูกสาวเพิ่นขึ้นมานอนถึงอันนี้อีกแล้วพี่น้อง พุ่นเด้อขึ้นมานอนเทิงๆพุ่นเด้อพี่น้องเท้าลูกตาล
ทำไมหนูไม่นอนข้างล่างเลยลูก
เพิ่นชอบนอนข้างบนน่ะ
เอาหมอนสิ
นะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็เลยพากันมาย่าง เล่นอยู่เดินนี่แหละพี่น้องเออเดินนั่น
เดี๋ยวดูดีนะเหยียบเหยียบเบรกติดไหม
ค่ะไหนไหนดู ติดค่ะโอเคติด ติดค่ะ ติดหมดเลย ติดค่ะติดค่ะ โอเค ได้
ไฟเบรกติดไหม
ติดค่ะ เอาดูข้างบนเหยียบใหม่อีกครั้งที อยู่บนหลังตู้ติดค่ะโอเค เช็คไฟค่ะ แล้วต่อไฟไหม เพิ่นต่อไฟรถเพิ่น
ไฟก็ต่อเอง
ระบบไฟเพิ่นต่อถึงเงินตู้ถึงตู้ทึบเลยก็อันนี้เพิ่นต่อของเพิ่นค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตกก็ได้ย่าง เล่นนำเดินนั่นใต้ร่มไม้ร่มไหลเจ้าของซี้ล่ะจ้ะ
เลื่อนเลื่อนตรงนี้เข้าไปตรงนี้ลูก
<laughs> ต้าวลูกตาลนอนอยู่เทิงหัวรถพู้นพี่น้อง โอ้ยท้องฟ้ามีดาววะเนี่ยคุณฝนเป็นตาฝนตกปะจ้า ท้องฟ้าบ่เห็นฮอดดาวเพราะดวงพี่น้อง ตกมาโลดเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วย่างย่อยอาหารกับพี่มอด พลังงานแสงอาทิตย์จ้า ไฟดวงนี้
ไฟไว้
อุ้ยลมดีเนาะคุณ ไม่อยากอีกละ อย่าถามหาค้อนอีกเด้อ เอ้า นี่เมื่อกี้ถามหาถามเตยอยู่ว่า ผ้าเต็บติดสายไฟอยู่ไสพะนะพี่น้องมึง สรุปแล้ว
ฉันติดแล้วแล้วจะค่อยเห็น
หาเจอแล้วค่ะ อยู่ในนี่พี่น้องอยู่ในกระเป๋าอัน เครื่องมือเพื่อน โอ้ยไปยายมอด เอา เฮ็ดเองต่อเองพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ คนผู้เนี่ย อยู่ซื่อบ่เป็นว่าแต่ตื่นขึ้นพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับยามมื้อคืนเพิ่นสิมาตัดกิ่งไม้กิ่งใดแต่อีก พอแล้วเด้อบ่ตัดอีกแล้วเด้อคุณ เบิ่งมื้ออื่นเตยสิให้เลาพาเฮ็ดหยังอีกเถอะเปียพี่น้อง อะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องจ๋า ย่างย่อยอาหารกับพี่มอดอยู่กลางเดินทุ่งนาเจ้าของนี่แหละ จะค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวลูกตาล channel ให้นำแน่ ช่องคำมอสลำเพลิน Official นำเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า